สวัสดีครับ ผมเป็น dealer กับบริษัท Unilever บริษัทที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ยอดขายทั่วโลกมากกว่า สองล้านล้านบาทต่อปี จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก มีทุนวิจัยพัฒนาสินค้า หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี มีสินค้ามากกว่า สี่ร้อย ตราสินค้า อาทิเช่น บีท โดบ ลัก ซันซิล ซันไล ไม่ทราบว่าเคยหรือเคยใช้ไหมครับ ปกติเราซื้อสินค้า Unilever มาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยได้เงินคืน แต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนมาซื้อสินค้าเกรด A โดยตรงกับ Unilever แล้วได้เงินคืนด้วยดีไหมครับ Unilever บอกว่าต้นทุนสินค้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจ่ายให้กับค่าการตลาด ค่าโฆษณา ถ้าเราซื้อสินค้า หนึ่งร้อย บาท เหมือนทิ้งเงินไป หกสิบ บาทครับ ถ้าซื้อสินค้า หนึ่งแสน เหมือนทิ้งเงินไป หกหมื่น ซื้อ หนึ่งล้าน ทิ้งไป หกแสน ซื้อของทีเหมือนทิ้งบ้านทิ้งรถ วันนี้เราสามารถใช้สินค้าฟรีจากค่าการตลาดได้ เพียงแค่เปลี่ยนมาซื้อตรงกับ Unilever แล้วรับเงินปันผลคืน ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน แบบนี้ด้วยดีไหมครับ แล้วทำไมต้องเป็นสินค้าอุปโภคและบริโภคทราบไหมครับ เพราะปัจจุบันยอดธุรกิจในเมืองไทยต่อปีนะครับ จะเป็นยอดสกินแคร์ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท เป็นอาหารเสริม สามหมื่นหกพัน ล้านบาท เป็นยาสีฟัน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เป็นเครื่องดื่มนะครับ สี่แสนล้านบาท แต่ถ้าวันนี้คุณได้รับส่วนแบ่งการตลาดสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณสนใจไหมครับ แต่ถ้าขายอย่างเดียวคงไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันนี้ Unilever ได้เอาสินค้าเกรด A มาใส่ไว้ในเครือข่ายและขยายไปทั่วโลก ตอนนี้เราเริ่มต้นที่ประเทศไทย ขยายแล้วไปที่กัมพูชา มาเลเซีย ลาว สิงคโปร์ ปีหน้าเราจะขยายไปเวียดนามครับ และทั่ว เอ ซี อนาคต ทั่วโลก ปัจจุบันครับ มีคนประสบความสำเร็จมากมายหลายคนครับ รับรายได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน ห้าสิบ ล้าน สามสิบ ล้าน สิบ ล้าน ห้า ล้าน ยกตัวอย่างนะครับ คุณเจอรี่ เป็นนักธุรกิจตอนมาทำติดหนี้ สิบแปด ล้าน ปัจจุบันรับรายได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครับ คุณหยกครับ เริ่มทำตั้งแต่เป็นนักศึกษา วันนี้รับไปแล้วเกือบ ยี่สิบ ล้าน คุณจุ๋มครับ เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชี มีลูกค้ากว่าร้อยราย วันนี้รับไปแล้วมากกว่า เจ็ด ล้านครับ คุณปุ้น อดีตผู้บริหารบริษัทปูนยักษ์ใหญ่ ปัจจุบันลาออก มารับรายได้มากกว่า เจ็ด ล้านครับ ไม่ทราบว่าฟังแนวคิดทั้งหมดนี้ของ Unilever ถ้าคะแนนเต็ม สิบ คุณให้กี่คะแนนครับ ธุรกิจ Unilever เราเริ่มต้นง่ายๆครับ ทำแค่สองอย่าง คือกระจายสินค้าและกระจายข้อมูล หรือใช้สินค้าเรียนรู้และชวนคนครับ หนึ่งคือกระจายสินค้า เราเริ่มต้นใช้สินค้าเกรด A ของ Unilever ใช้เกิดความเปลี่ยนแปลง สอง กระจายข้อมูลครับ โทรบอกเพื่อนบอกญาติว่า Unilever เปิด Project ใหม่ สนใจไหม หรือกระจายข้อมูลทางโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่าน Facebook ไลน์ ก็ได้ครับ เราเริ่มต้นเลยนะครับ เพียงแค่กระจายข้อมูล บอกเพื่อนบอกญาติสัก หก คนในรุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นที่หนึ่งครับไปชวนรุ่นที่สองเป็น สามสิบหก คน รุ่นที่สองไปชวนรุ่นที่สามผ่านไป หก รุ่นครับ จะมีคนในองค์กร ห้าหมื่น คนครับ ถ้า ห้าหมื่น คนบริโภคคนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ จะเกิดยอดธุรกิจ ห้าสิบ ล้าน เราจะรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากบริษัท Unilever จะมีรายได้ สองล้านห้าแสน บาทต่อเดือน ถ้าเกิดขึ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รับรายได้ สองแสนห้าหมื่น ต่อเดือนครับ แต่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เรารับครับ สองหมื่นห้าหมื่น คำถามครับ ถ้าคุณเลือกได้เนี่ย คุณจะรับกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เซ็นสัญญาเป็นคู่ค้ากับ Unilever ด้วยเงินเพียง หกร้อย บาทตลอดชีวิต คุณจะได้สิทธิ์ซื้อตรงและขยายสิทธิ์ต่อได้ทั่วโลก และที่สำคัญได้ท่องเที่ยวครับ ไปต่างประเทศปีละสองครั้งครับ